สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับช่อง GoodGameSlot อีกแล้ว นี้เจอกันที่เกมเดินครับกับ Fortune Ox นะ วันนี้ผมจัดทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทครับ มาวันนี้ผมขอเริ่มที่เบ็ดสองบาทนะ ไป สามสิบหมุนครับ เบ็ดสองบาทนะ ลุยครับลุยครับ วันนี้จัดที่ทุน หนึ่งพัน นะ เอา นึกว่าแต่วัวจะโดดนะ ยังไง ไปต่อ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เอาวัวโดดวะ มาดิ ยังไง เบ็ดสองบาทก็ได้เรื่องนะ ซองแดงไหม ยังไง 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 โอ้โห กล่องทอง อือหือ ยังไงครับ โอ้โห ถุงทองแถวหนึ่งนะ เบ็ดสองบาท ไม่มาวะ ว้าวๆไปเลยนะ ไม่ต้องเข้าเยอะนะ เบ็ดสองบาทนะ เก็บไว้โดดเบ็ดอื่นนะ ยังไงครับ ยังไง วันนี้มาเจอกันที่สูตรสามสิบ สิบ สิบครับ สูตรทุนน้อยนั่นเอง จวดไหมเนาะวันนี้วัววันนี้เนาะ เอาไปอีกสิบหมุนครับ ยังไง โอ้โห มี โอเคครับ มาอีกสิบหมุนแล้วกัน โอ้โห กิบๆเลยนะ เอ้ย ได้ประทัดปะอุ้ย สองแดงมาอยู่ อืม วายก็มา ส้มก็มา เอาวายไปอีกตัวมา เฮ้ย ใจเย็นอย่าเพิ่งโดดดิ เออ ก้อนทองมาก่อน ปรับเบ็ดอยู่นะ มา เจอกันที่เบ็ดยี่สิบครับ มา เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่อง ยังไงเฮ้ย โอ้โห วายแถวหนึ่งเลยวะ อืม วายอีกสองตัว ยังไง เอาวายอีกตัว เอาดิ โอ้โห มาดิ ก้อนทองนะ สองก้อนกับวายอีกสี่ตัว ยังไง มาต่อวะ ก้อนทองวะ เอาเรื่องนะ จังหวะนี้นะ ได้เรื่องครับ ได้เรื่องครับ มาไวอย่างนี้ได้ปรับเบ็ดต่อเลยนะ มาเจอกันที่แบบว่าตัดไปที่สี่บาทเลยนะ เพื่อขึ้นไปที่ อ่า เบ็ดสี่สิบแล้วกัน เนาะ จะได้สัมพันธ์กันซะหน่อยนะ เบ็ดเรา สามสิบหมุนเหมือนเดิมนะ สามสิบ สิบ สิบครับ สูตรนี้นะ ได้เรื่องตลอดเลย เอาดี ก้อนทองหนึ่งแถวอะ ยังไง ใจเย็นไม่ต้องเข้าก็ได้นะ เบ็ดตัดนะ ไม่ต้องรีบมา ไม่ต้องรีบโดด ก้อนทองอย่าเพิ่งมานะ เออ เก็บไวกันไปก่อนนะ โอ้ย ประทัดสองแถวนะเมื่อกี้นะ เออ ประทัดก็มาอยู่ ใจเย็น เอ้ย bet ตัดนี่จะโดดอย่างเดียวเลยนะวัวนะ ไปสิบหมุนครับ ยังไง ยังเงียบอยู่ โอเค ไปอีกสิบหมุนนะ เฮ้ย ได้ประทัดว่ะหนึ่งแถว ส้มอีกแถว ประทัดมารัวๆ ยังไง โอ้โห ประทัดอีกแล้ว มา bet สี่สิบ ไปที่พัน auto นะ auto ที่หนึ่งพันหมุนเลย ยังไง เฮ้ย bet จริงนี่มันยังไง มาไหม โอ้โห ประทัดอีกแล้ว ตัวอื่นนี่ไม่จะมา ไม่คิดจะมาเลยใช่ไหมเนี่ย ยังไง วายอีกตัว โอ้โห ส้มอีกแล้ววะ เฮ้ย เอาดิ อื้อหือ ทำไมไม่โดดแล้ว วายอีกตัววะ ยังไง เฮ้ย ยังไง เงียบกริบเลยนะ โอ้โห ได้ส้มอีกแล้ว เอาดิ ส้มมาวะ เอาดิ สองร้อยคูณสิบว่ะ มาอีกสองพัน มา ยังไง ขยับ bet ดีไหมวะ อืม ดู มา ขยับ bet ไปเลยมา bet แปดบาทนะ จะได้ไปต่อที่แปดสิบ สามสิบหมุนเหมือนเดิมครับ สูตรเดิม สูตรดี สูตรนี้ใช้ได้ โอ้ย เกือบได้ประทัดนะ คูณสิบนะเมื่อกี้นะ ได้เรื่องเลยนะ bet แปดบาทนะ เอ้ย ได้วายกับส้มอยู่ โอ้ย ไม่ใช่ อ่า ได้ส้มกับประทัดอยู่นะ แหม ไปทั่วแล้วผม โอ้โห ดูดิ วายมาอีกแถวหนึ่งเลยนะ เออ ส้มมาอีกหนึ่งแถว ประทัดอีก เอ้า ถุงทองอีก โอ้โห ดูดิ วายเต็มแผง ถ้าแถวข้างหน้าเป็นแบบว่าก้อนทองนะ รู้เรื่อง ด้วย ขาดอีกแล้วนะ ขาดซองแดงอีกหนึ่งตัวอีกแล้วนะ ขาดช่องเดียวจริงๆเลย มา สิบหมุนครับ ยังไง ยังไง โอ้โห กิบกริบ มาไหม โอ้โห ไม่มาว่ะ มา อีกสิบหมุนครับ ยังไง เฮ้ย ยังไง อืม ประทัดกระถุงทองนะ โอเค ก้อนทองได้อยู่นะ เบ็ดแปดบาทนะ ก้อนทองสองก้อนกับไวสองตัวนะ บิ๊กวินที่ร้อยหกสิบนะ ได้อยู่ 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 มา เจอกันที่เบ็ดแปดสิบครับ มา ออโต้ไปเหมือนเดิมนะ ยังไง อื้อหือ ส้มมาแถวหนึ่ง ยังไงเบ็ดแปดสิบเฮ้ย โอ้โหว้าวยับ bet แปดสิบ ได้เรื่องตลอดเลยนะ bet แปดสิบเนี่ย เงียบตลอดเลย เฮ้ย เอาดิ ว่าจะโดด ยังไง เฮ้ย เงียบเกินไปแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห หนักเลย เฮ้ย เอาดิ มา เอาดิ โดดว่ะ เอาดิ ถุงทองก็ได้มา ได้อยู่นะ คูณสิบนะ ตัวไหนก็ได้ครับ ขอคูณสิบเท่านั้น ยังไง อือหือ สองแดง เอาดิ สองแดงว่ะ มาไหม โอ้โห ไม่มาว่ะ ยังไง เอา สองแดงให้ได้ลุ้นอีกรอบ มาไหม ยังไง โอ้โห ไม่มาอีกละ ล้อหลอกเก่งจริงๆ เฮ้ย อย่าบอกนะ โอ้โห สาเข้าเบ็ดแปดสิบ โอ้โห ผมปล่อยเลยนะ เผื่อมันโดดอีก เอ้า โดดอีกว่ะ เอาดิ วัวโดดอีกรอบว่ะ เอาดิ ส้มมาต่อไหม อือเอาดิ โดดมาให้แก้ตัวว่ะ ยังไง ก้อนทองก็ได้มา สักสามสี่ก้อนมา เออ ก็ยังดีนะ ก็ยังดี ที่เข้ามาให้อย่างนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ก้อนทองนะ สี่ก้อนกับวายสองตัวนะ รวมเป็นหก สี่พันปะนี่ อ่า สี่พันจริงด้วย ที่ เอาวะ ได้ขยับต่อวะ สักเท่าไหร่ดีนะ อ่า สิบสองบาท ไปร้อยยี่นะ จะได้สัมพันธ์กัน สามสิบหมุนเหมือนเดิมนะ ยังไง โอ้โห ประทัดว่ะ ใจเย็นนะ อย่าเพิ่งโดดนะ อย่าเพิ่งอะไรมานะ รอมาเบ็ดหนักๆไปเลยนะ ยังไง ยังไง อืม วายหนึ่ง หนึ่งตัวนะ เอา วายมาอีกตัวว่ะ เก็บเก็บกันไป วายเนี่ย โอ้โห โอเคครับ ได้ก้อนทองนะ แถวหนึ่ง ถุงทองอีกหนึ่งแถวไป อีกสิบหมุนครับ ยังไง ยังไง อืม ประทัดสองแถวว่ะ ส้มอีก ส้มก็มาอยู่ ส้มกับประทัดนี่เข้าดีเหลือเกิน ยังไง โดดไหม เบ็ดสิบสองบาทโดดก็ขอคูณสิบแล้วกันนะ ถ้าจะโดดมาทั้งทีนะ ยังไง เฮ้ย ยังไง โอ้โห ส้มอีกแล้วว่ะ วายอีกสองตัวนะ มา เจอกัน เบ็ดร้อยยี่สิบ มา โอ้โห มาดีดอกนี้ มาไวจัด เบ็ดร้อยยี่นะ มาดิ มาอีกหก สองแถวเลยนะ หกก้อนนะ ก้อนทองนะ รวมวายด้วยเนาะ เอาเรื่องครับ มาว่ะ ได้ขยับเบ็ดอีกแล้วแหละ มา ไปต่อเลยนะ ไปต่อเลยนะ เหมือนเดิมครับ โอ้โห มาอีกแล้วว่ะ ห้าก้อนทองนะ รวมวายนะ ห้าร้อยเหรอ โอ้ย หกร้อยว่ะ ตัดที่ยี่สิบเพื่อไปเบสสองร้อยนะ จะได้สัมพันธ์กัน ตามสูตรครับ ตามสูตร ยังไง ยังไง เบสยี่สิบ โดดไหมล่ะ โดดโชว์สักทีไป เบสตัดก็โดดได้นะ มาสูงขนาดนี้แล้ว ยังไงเฮ้ย อื้อหือ วายหนึ่งตัว อืม ประทัดสองแถว เออ ได้ส้มอยู่ ไป ไป ตัดอีกสิบ โอ้โห วายสองตัว มา ประทัดก็มา รู้สึกเกมแบบว่าช้าๆนะ รู้สึกไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่เลยนะ ไป อีกสิบหมุนครับ ปกติมันไหลดีกว่านี้อยู่นะ อันนี้รู้สึกหน่วงๆยังไงไม่รู้ เออ ถุงทองได้อยู่หนึ่งแถว ประทัดต่อมาอีก มา เบสสองร้อยเจอกัน ไอ้หนู วัวทอง ยังไง โดดไหม เออ วัวโดดว่ะ มา เบสสองร้อยยังไง ยังไง เบสสองร้อยยังไง เฮ้ย ขอคูณสิบเฮ้ย อุ้ย โอ้โห แม่งประทัดว่ะ คูณสิบก็ได้อยู่นะประทัด โอ้โห มาตัวเดียวเองนะ เกินไป ผมปล่อยเลยนะ โอ้โห เซ็งเลยวะ ปล่อยเลยนะ ผมไม่กลับไปตัดละ ปล่อยแม่งเลย สงสัยมันต้องเจอวัดใจวะ เออ ก้อนทองมา โอ้ ไม่ใช่กล่องทองนะ มา ส่งมาอีก โดดไหมล่ะ โดดแก้ตัวไหม อืม ไม่มาวะ ยังไง ยังไง ยังเงียบอยู่ เฮ้ย นิวสาววัดใจปล่อยเลยนะ ไม่กลับไปตัดเลยนะ เอามา สี่ร้อยแม่งเลยละกัน สามสิบหมุน ไป ยังไงเฮ้ย อย่าให้ทำผิดหวังนะ มา เจอวัดใจไป เออ บวกมาอีกหกพันมา เอาดิ อืม วายรัวๆ เอา ส้มก็มา เออ ประทัดก็มี ยังไง ประทัดมาอีกสองแถว ประทัดรัวๆ ก้อนทองอยู่ไหน เฮ้ย คูณสิบก็ได้มา เด้งมาเลย โอ้โห ไม่มาเลยวะ ยังไง เงียบแท้ เออ ก็ยังดีนะ ก้อนทองมาสามกับวายอีกหนึ่งนะ เป็นสี่ก้อน มา พอได้กลับมาตั้งหลักซะหน่อยนะ มา ผมรอบนี้กลับไปตัดเลย สี่สิบนะ ขึ้นสี่ร้อยนะ เมื่อกี้สี่ร้อยมันมาอยู่ สามสิบหมุนเหมือนเดิมครับ ยังไง โดดก็ได้นะ เบสสี่สิบนะ ถือว่าสูงนะ ถือว่าเบสสูงอยู่ โอ้โห วายเต็มแผงนะเมื่อกี้ โอ้ไม่ใช่วายดิ ก้อนทองนะเต็มแผงนะ อื้อหือ กล่องทองนะ แถวหนึ่งมา ยังไง ส้มอีกแถวหนึ่ง โอ้โห ส้มอีกสองแถว โอ้โห วายว่ะ ไป อีกสิบหมุนครับ ยังไง อื้อหือ นึกว่าแต่โดด เอาดี มาหน่อยเฮ้ย ประทัดมา เอา สองแดงก็มา สองแดงไม่ค่อยเข้านะ เดี๋ยวนี้นะ ปกติคูณสิบในสองแดงจะเข้าง่าย แต่วันนี้ ยังไม่ค่อยมาเลยนะ ยังไง มา เป็นสี่ร้อย เจอกัน ไอ้หนู เออ ส้ม เอา ถุงทองก็มา ยังไงเฮ้ย โดดโชว์ไปไหม เออ เอาดิ วัวโดดว่ะ มา เฮ้ย ใจเย็น แหม ไม่ค่อยดีนะ ได้ตัวเมื่อกี้นะ มันไม่ได้คูณสิบนะ เฮ้ย เอาดิ ก้อนทอง โอ้ย ก็ยังดีครับ เบสสี่ร้อย ถือว่ามาไว แล้วก็ก้อนทองก็เข้าไวนะ มาว่ะ ก้อนทองหกก้อนว่ะ เท่าไหร่ เอ้ย สองหมื่นว่ะ ได้อยู่ ได้ขยับอยู่นะ ได้อยู่ว่ะ กลับไปสัก เบ็ดสักแปดสิบนะ มา ได้ไปต่อที่เบ็ดแปดร้อยอยู่นะ สามสิบหมุนเหมือนเดิมครับ ยังไง ยังไง โดดก็ได้นะ เพราะว่าทุนเราหนาแล้วเรามากระตัดที่เบ็ดค่อนข้างสูงแล้ว โดดก็ถือว่าได้เงินอยู่อะ ถือว่าจวดอยู่ ยังไง โอ้ยวายว่ะ เฮ้ย เอาดิ อือหือ นี่ ไม่โดดว่ะ โอ้โห ส้มขาดตัวเดียวนะ เกือบได้คูณสิบแล้ว มา อีกสิบหมุนครับ โอ้โห สองแดงอยู่ อืม สองแดงมาอีก ยังไงอะ ยังไงล่ะ อื้อหือ ไม่มา ล้อหลอกเก่ง มา อีกสิบหมุนครับ เอาดิ อือหือ ไม่โดดอีกแล้ววะ ไม่เป็นไร รอเก็บไว้โดดเบ็ด เบ็ดแปดร้อยแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันเบ็ดหนักๆเนี่ย เฮ้ย อื้อหือ มา เบ็ดแปดร้อย ที่คุ้นเคยนะ มา เอาดิ อือหือ วายแบบว่า อื้อหือ ถ้าก้อนทองลงมาอีกนะ ได้เต็มเลยนะเมื่อกี้นะ หกเจ็ดก้อนเลยนะ ก้อนทองนะ ยังไงเอาได้วายไปอยู่ ประทัดมาอยู่ ยังไงเฮ้ยเบ็ดแปดร้อยประทัดอีกแล้ว โอ้โหส้มสองแถวอ่ะเมื่อกี้วะ ประทัดอีกนะ ไปโอ้โห วายมารัวๆ ก้อนทองอยู่ไหนเฮ้ย มาหน่อยดิ รออยู่ ประทัดที่สองแถวนะ มาแต่สองแถวเลยนะ อยากได้สามแถวอะ ยังไงเฮ้ย เงียบกริบเลยว่ะ ได้อยู่ก้อนทองมาเมื่อกี้แปดพันนะโอ้โห ดูดิ วายมาทุกรอบเลยนะ มาบ่อยจัด ก้อนทองอยู่ไหนเอ่ย อือหือส้มว่ะ อ่ะได้ส้มอีกแล้ว อุ้ยเงียบว่ะเบ็ดแปดร้อย โอ้โหจะโดดก็ไม่โดด โอ้โหมาดีก้อนทองห้าก้อนว่ะเบ็ดแปดร้อยมาช้าแต่มาชัวร์นะ มาอีกสองหมื่นสี่ว่ะ โอเคครับได้อยู่ได้ขยับไปต่ออยู่นะที่ เรามาด้วยทุนหนึ่งพันนะตอนนี้มาสี่หมื่นแล้วนะ มา ไปต่อครับร้อยยี่เลยร้อยยี่เลย เจอกันเบ็ดพัน สามสิบหมุนเหมือนเดิมครับ ใจเย็นเออ เอ้ยส้มว่ะสองแถว ยังไง โอ้โหดูดิวายสองแถวเลยนะถ้าเป็นข้างถ้าข้างหน้าเป็นก้อนทองนะ อืมผมอยากได้มากเลยในก้อนทองคูณสิบเนี่ย มันคูณกับเบ็ดที่เราลงไปพันเท่าเลยนะ โอ้โห มาอีกสิบหมุนครับ เอ้ยสองแดง อืมส้ม ไปอีกสิบหมุน เอ้ยส้มอีกสองแถว ถุงทองก็มาอยู่ เออเงียบๆไปดีสวย มาเจอกันเบ็ดพันสองครับ เอาดิมา จะไง อือหือ อย่าทำให้ผิดหวังนะเบ็ดสูงสูงเนี่ย เอ้ยวายเก็บวายไป ยังไงเฮ้ยยังไงโดดปะล่ะเฮ้ย โดดมารู้เหลืองนะรู้เหลืองเลยนะ อือประทัดแถวหนึ่ง เอาดิโดดไหมโอ้โหไม่โดดว่ะ เฮ้ย เงียบเถอะเหลา ยังไงเฮ้ย เอา ยังจะหมดแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย เอาดิ เด้งสู้มาหกพันว่ะ เอา เด้งสู้มาอีกหมื่นสอง เอา แม่งเกือบหมด ยังไง ยังไงเฮ้ย อื้อหือ ไม่โดดเว้ย แก้ตัวไหม มาเหมือนเดิม ไม่โดดเหมือนเดิม ยังไง โอเค เอาดิ มาให้ได้ตีทุน ตีแบบว่าตีกำไรคืนอยู่นะ อีกสามหมื่นหกนะ มา กลับไปเหมือนเดิมเลยนะ ร้อยยี่สิบเมื่อกี้นะ ผมว่า มา แก้ตัวใหม่ แก้ตัวใหม่เบ็ดนี้ กลับมาตัดเหมือนเดิม ยังไง อือหือ เอาดิ อุ้ย โดดว่ะ มา ร้อยยี่สิบ แพงอยู่ แพงอยู่ อืม ประทัดไหมล่ะ ซองแดงว่ะ เอาดิ ซองแดง อ่า สวยครับ ซองแดงนะ พันสองคูณสิบนะ ได้มาอีกหมื่นสองครับ ได้อยู่ ได้อยู่ มาแล้วว่ะ อีกหมื่นสองว่ะ เป็นห้าหมื่นสามแล้วนะ ตอนนี้นะ ยังไง เอ้ย วัวโดดอีกรอบว่ะ เอาดิ ถุงทองนะ แพงกว่าซองแดง ยังไง มาอีกไหม แพงกว่าเท่าหนึ่งเลยนะ เฮ้ย เอาดิ ก้อนทองว่ะ สักเก้าตัวไป อือหือ ได้อยู่หกตัว มาอยู่ มาอยู่ ดีกว่าไม่ได้อะไรนะ มาหกพันได้อยู่ครับ ยังไง พอแล้วอย่าโดดเยอะเฮ้ย เก็บไว้ให้โดดเบ็ดพันสองบ้างดิ แหม โดดบ่อยเหลือเกิน ยังไง ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งโดดนะ เออ ถุงทองว่ะ ยังไง ยังไง มา ไปต่อกันอีกแบบว่าสิบหมุนเหมือนเดิมนะ มา เจอกัน เออ มาอีกว่ะ ก้อนทองมาอีกนะ สี่ก้อนกับวายอีกหนึ่งตัวเป็นห้าตัวนะ มาอีกสามหมื่นหก โอ้ สามพันหกนะ แหม จะไปสามหมื่นอย่างเดียวเลยนะ อืม มาอีกสิบหมุนครับ เอ้ย ได้ส้มอยู่ มา เจอกัน เบ็ดพันสอง มาดิ ยังไงให้ bet พันสอง อย่าทำให้ผิดหวังอย่าทำให้ผิดหวัง เอาหน่อยเว้ย โอ้ยมาวะมาจริงวะมาไววะก้อนทองสี่ตัวมาอีกสองหมื่นสี่วะ นี่ได้ขยับนะนี่อย่างนี้นี่เอาดิ เดี๋ยวรอบหน้าไปที่ bet พันหกไปเลยมากลับมาตัดที่ร้อยหกสิบบาทนะ bet ร้อยหกสิบนะ เหมือนเดิมนะ สูตรเดิมเลยนะ เดี๋ยวผม auto ไปที่สามสิบเหมือนเดิมนะสามสิบสิบสิบ บางครั้งอาจจะมีแบบว่าตัดสิบเพิ่มอีกนะ สิบสักสามรอบสี่รอบแล้วแต่สถานการณ์นะ เออ ยังไงยังไง แต่เก็บไว้โดด bet พันหกอะอย่าเพิ่งโดดตอนนี้เลย เอ้ยส้มสองแถวว่ะเมื่อกี้ มาอีกสิบหมุนครับ โอ้ย เอาดิ เออเงียบๆไว้อย่าเพิ่งโดด มาอีกสิบหมุนครับอีกสิบหมุน ยังไง อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งโดดนะขอเหอะวัวทอง พี่วัวใจเย็นใจเย็นเก็บไว้ก่อน อันไว้เออมา เจอกันนะ มาอีกสิบหมุนดีกว่าปะ เผื่อไว้เผื่อไว้ เอ้ยส้มว่ะ มา พันหก เหมือนเดิมครับที่พันออโต้นะ ยังไง มาไหม เอ้าโดดไหม โอ้โหไม่โดดว่ะ เอาดิแก้ตัวหรือเปล่ามา bet พันหกโดดว่ะ เอาดิได้ลุ้นว่ะ เอาดิ เอาดิ มาดิมีถึงแสนไหมถ้าเข้าคูณสิบเนี่ย มีถึงอยู่นะเอ้ยเออประทัดคูณสิบว่ะ สี่พันแปดคูณสิบนะ ได้อยู่มาอีกสี่สี่หมื่นแปดพันเฮ้ยถึงปะนี่ น่าจะถึงนะ เอาดิทุนหนึ่งพันมาหนึ่งแสนว่ะ มาโอเคครับผมขอจบด้วยกำไรเท่านี้แล้วกันนะหนึ่งพันมาหนึ่งแสนเยอะแล้วนะ อ่ะ เพื่อนๆคนไหนนะที่สนใจ เข้ากลุ่มนำเล่นสู่สแกนสล็อตนะลิงก์ Telegram ใต้คลิปครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะคลิกเข้ามาได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะเข้ากลุ่มฟรี ในกลุ่มมีอ่าแจกเครดิตฟรีด้วยนะหนึ่งร้อยเครดิตนะ ตอบคำถามไลฟ์สดนะ รับหนึ่งร้อยเครดิตนะแจกทุกวันครับวันละ สามสี่ รอบเลยนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รอคำถามก็คำถามที่ผมปักหมุดไว้ให้ที่ช่องแชทไลฟ์สดแล้วนะ เข้ามาตอบคำถามได้ที่กลุ่ม Telegram เหมือนเดิมครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าสวัสดีครับ